สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะโผล่คอมเมนต์เบิร์ด มูนา สาวไทยรวยพันล้าน ภรรยาเศรษฐีดูไบโผล่ให้กำลังใจเบิร์ด แฟนแตงโม เรียกว่าหลายคนยังคงติดตามข่าวการเสียชีวิตของนักแสดงสาวแตงโมนิดา พลัดตกเรือสปีดโบ๊ทกลางแม่น้ำเจ้าพระยา เหตุการณ์ดังกล่าวสร้างความเศร้าโศกให้กับเบิร์ด แฟนแตงโมเป็นอย่างมาก โดยในงานไว้อาลัยเจ้าตัวเตรียมแหวนและดอกไม้ใส่กล่อง ก่อนจะนั่งมองแหวนดังกล่าว และร้องไห้ออกมา แหวนวงนี้เป็นแหวนแต่งงานที่เบิร์ดตั้งใจนำมาให้กับแตงโม เพราะแตงโมเคยบอกว่าอยากได้จึงสั่งทำเป็นพิเศษ ล่าสุดเข้าไปส่องในไอจีของเบิร์ดพบว่าคุณมูนา อัลซารูนี สาวไทยรวยพันล้านภรรยาเศรษฐีดูไบ หลายคนรู้จักกันดี ได้เข้ามาให้กำลังใจ คอมเมนต์กลางไอจีเบิร์ดแฟนแตงโมด้วยเช่นกัน ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากไทยนิวส์ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ